ครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเฮียจะมาแกะกล่องรีวิว เครื่องมือช่างไร้สายของ MAKITA สิบสอง โวลต์ เครื่องมือช่างไร้สายของ MAKITA รีวิวให้ทีละตัวนะครับ ตอนนี้ก็จะมีสว่าน เอช อาร์ หนึ่งหกหก ดี นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย นะครับ ชุดนี้มีอุปกรณ์ครบชุดแต่จะแกะกล่องให้ดูตัว นะครับ นี่ตัวนี้ มีแบตให้สองก้อน แท่นชาร์จหนึ่ง แล้วก็อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆ แล้วประกันหกเดือน แล้วก็มีชุดเจาะ นะครับ ชุดเจาะดอกครบชุด อ่าตัวตัวสว่านตัวนี้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย นะครับ รวมแบตรวมส่งนะฮะส่งฟรีทั่วประเทศไทยอ่ะเดี๋ยวมาดูชุดต่อไป ชุดสว่านนะครับ ชุดสว่านกับเลื่อยจิ๊กซอว์สามระบบเจาะได้กระแทกได้นะครับ ครบชุด ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะเป็นกล่องแบบนี้ ชื่อชุดว่า ซี แอล เอ็กซ์ สองสามศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ก็จะมีชุดนี้จะเป็นกล่องกล่องกระดาษ ข้างในมีแท่นชาร์จให้นะแท่นชาร์จให้แบตสองก้อน นะครับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรี ชุดต่อไปเป็นชุดนี้ เป็นสว่านเจาะนะครับ แล้วก็ สว่านบล็อก ชุดนี้สองตัวนี้นะครับสองตัวนี้ สองตัวนี้กล่องมันเป็นตัวนี้ นี่ กล่องเป็นแบบนี้ ข้างในเป็นแบบนี้เลย กล่องหรูหรามาก สองตัวนี้ คือชุดนี้ขายอยู่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแบตให้สองก้อน แท่นชาร์จหนึ่งตัว นะครับ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ ส่งฟรี ตัวนี้จะเป็นตัวมีดตัดสังกะสี แต่ว่าเป็นเครื่องเปล่านะ ตัวนี้เป็นเครื่องเปล่า รหัส ซี พี หนึ่งศูนย์ศูนย์ ดี แซด นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเปล่าเฉพาะเครื่องอย่างเดียวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ทำไมถึงเป็นเครื่องเปล่า หลักของ MAKITA แล้วเนี่ยเขาจะขายเฉพาะเครื่องเปล่า แล้วจะให้ซื้อแบตต่างหาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าแบตแบต สิบสอง โวลต์เนี่ยจะใช้ได้กับทุกรุ่น จะใช้กับรุ่นนี้ก็ได้ รุ่นนี้ก็ได้เนี่ย เพราะว่าแบตเหมือนกันหมด นะ แบตเหมือนกันหมด เวลาซื้อเนี่ยซื้อเฉพาะเครื่องเปล่า แล้วก็แบตตัวนี้เอามาดูแบต แบตจะเป็นชาร์จแบบนี้ แล้วก็เราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เวลาแบตหมดก็จะเปลี่ยนแล้วก็ไปชาร์จ แล้วก็จะมีแบตขายแยกต่างหากนะ มีดตัดสังกะสีนะ ออโต้ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่แบตให้ดูแล้วใส่แบต ก็จะใช้ ก็เป็น ที่ตัดออโต้ได้เลย นะนี่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวเปล่านะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ในกล่องก็ไม่มีอะไรมีแค่ตัวนี้อย่างเดียว แล้วก็ใบรับประกันแล้วก็คู่มือนะ ไม่มีแบตให้แบตต้องซื้อแยก แล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวรีวิวทีเดียวเลยสองตัว มีตัวนี้ กับ ตัวนี้ นะ อ่ะตัวนี้จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ตัวนี้ก็คือเหมือนกับตัวที่รีวิวไปตัวที่แล้ว แต่ว่าคือตัวนี้จะเป็นเครื่องเปล่าขายแยก ตัวนี้ขายแยก เครื่องเปล่าก็จะอยู่ตัว สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ไม่มีแบตให้นะครับ แบตต้องซื้อแยก ถ้าจะซื้อเป็นชุดเนี่ยจะเฉลี่ยแล้วจะถูกกว่า มีแบตแถมให้ด้วย ชุดตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับกล่องตัวนี้ ตัวนี้ชื่อรหัสว่า เจ วี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ดี แซด นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลย ก็รับประกันหกเดือนเหมือนกัน ก็อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย ก็คือเลื่อยวงเดือน ตัวนี้ก็เป็นตัวเปล่าเหมือนกัน เฉพาะตัวเปล่าตัวนี้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ไม่รวมแบตนะ กล่องก็จะเป็นแบบนี้ ในนี้ก็จะมีเฉพาะตัวใบรับประกันนะครับ แล้วก็คู่มือ รหัส เอช เอส สามศูนย์หนึ่ง ดี แซด นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ที่ขายแยกออกมา คือเวลาซื้อ พวกเครื่องมือช่างไร้สายของ Makita ไปเนี่ย มันต้อง ซื้อแบตแยกต่างหาก แล้วแบตตัวเนี้ย ใช้ได้กับทุกรุ่นที่เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ Makita จะมี สิบสอง โวลต์กับ สิบแปด โวลต์ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวตัว สิบแปด โวลต์ให้ดูนะ ตัวนี้ก็จะมี เฉพาะแบตอย่างเงี้ยลูกละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ต่อก้อนนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็จะมีแท่นชาร์จไม่รวมแบตนะ ตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ เวลาซื้อ อุปกรณ์ที่ตัวเปล่าเนี่ยต้องซื้อพวกนี้แยกไป เวลาซื้อแบตกับแท่นชาร์จไปแล้วเนี่ย เราก็ไปซื้อเครื่องมือช่างตัวอื่นที่ตัวเปล่าได้แล้วก็ใช้แบตด้วยกันได้นะ ราคาทุกอย่างที่บอกไปส่งฟรี ส่งฟรีทั่วประเทศ ไม่คิดไม่มีไม่คิดค่าขนส่งเพิ่ม นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวตัว สิบแปด วัตต์ให้ดู โอเค